200 คนได้วิตามินหลอก ให้ทานวันละ 2 เม็ดก่อนนอน 1 ชั่วโมง กลุ่มได้วิตามินจริงในสัปดาห์แรก รู้สึกได้เลยว่าผ่อนคลาย ง่วงนอนก่อนเวลาเข้านอนปกติ กลุ่มได้วิตามินหลอก ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆ ผ่านไป 4 สัปดาห์ กลุ่มได้วิตามินจริง พฤติกรรมการนอนเปลี่ยนไป หลับไวขึ้น มีความสุขขณะนอนหลับ ไม่ตื่นกลางดึก หลับยาวถึงเช้า และตื่นมาสดชื่น ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มที่ได้วิตามินหลอกอย่างมีนัยสำคัญ ตัวนี้เป็นของโรงพยาบาลยันฮี มั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมี ไม่มีส่วนผสมของยานอนหลับ ทานต่อเนื่องได้ ไม่มีสารตกค้าง ใครที่เคยผ่านมาหลายตัว ไม่เห็นผลจนท้อ หรือแม้แต่ใครที่ต้องการจะเลิกยานอนหลับก็สามารถทานตัวนี้พร้อมกันได้ โดยจะค่อยๆ ถอนยานอนหลับจนเลิกได้ในที่สุด เบียร์แนะนำตัวนี้เลย ทานได้ยาวๆ 1 แผงมี 10 เม็ด ราคา 490 บาท ใครที่ยังไม่มั่นใจ เบียร์แนะนำให้เอาไปทดลอง 1 แผงก่อนครับ ส่วนใครที่เชื่อมั่นในโรงพยาบาลยันฮี คุณหมอแนะนำให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อย 2 สัปดาห์ เบียร์แนะนำเป็นโปร 3 แผง ราคา 1,290 บาท และโปรสุดท้ายเป็นชุดที่กลุ่มผู้ทดลองได้วิตา